ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังอยากเพิ่มยอดในโซเชียลนะคะ วันนี้เราก็จะมาแนะนำเป็นเว็บไซต์ KM Social เลยค่ะ และขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากเลยนะคะ แล้วก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ หน้าตาเว็บไซต์ของเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะที่มีสมาชิกอยู่แล้วนะคะ ก็ไปที่ลงชื่อเข้าใช้กันได้เลย และเพื่อนๆคนไหนนะคะที่เพิ่งเข้ามาใช้งานเป็นครั้งแรกนะคะ ก็ไปที่สมัครใช้งานกันตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วมาเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็กรอกชื่อผู้ใช้อีเมลแล้วก็รหัสผ่านกันได้เลยนะคะ และเพื่อนๆก็อย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวายก็สามารถล็อกอินใน Google กันตรงนี้ได้เลยนะคะ และเนื่องจากเรานะคะได้ลองใช้เว็บไซต์นี้มาแล้วนะคะ ก็มีสมาชิกอยู่แล้วเนาะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสมัครเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเติมเงินเข้าระบบกันเลยนะคะ ขั้นต่ำก็ไม่เยอะนะคะ สะดวกปลอดภัยเติมแล้วเครดิตก็จะเข้าอัตโนมัติเลย เราก็จะไปที่บริการเติมเงินกันเลยนะคะ แล้วเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ช่องทางการเติมเงินนะคะ ก็จะมีให้เลือกถึง 3 ช่องทางเลย ช่องทางที่ 1 ก็จะเป็นสแกน QR code ทุกธนาคารนะคะ ช่องทางที่ 2 ก็จะเป็น True Money Wallet และช่องทางที่ 3 ก็จะเป็น Cryptocurrency ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถอ่านคำแนะนำกันจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ แล้วก็ไปที่เติมเงินกันได้เลย แล้วเมื่อเราเติมเงินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเลือกบริการที่เราต้องการกันเลยนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันนะคะ แล้วก็จะคลิกไปที่ TikTok กันเลยเนาะ ต่อมานะคะในส่วนของหมวดหมู่นะคะ เขาก็จะมีหมวดหมู่ให้เราเลือกกันหลายหมวดหมู่เลยนะคะ หรือเพื่อนๆจะเลือกตามเรากันก็ได้นะคะ ต่อมาในส่วนของบริการนะคะ เขาก็จะมีบริการให้เราเลือกกันหลากหลายบริการเลยนะคะ และในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ แล้วเราก็จะมาคัดลอกลิงก์ตรงนี้กันเลย ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน 100 แล้วกันนะคะ โดยเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ 48 นาที จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ 15 บาท เสร็จแล้วเราก็ไปสั่งซื้อกันเลยค่ะ แล้วเมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาก็จะมีแท็บสีเขียวนะคะ ขึ้นให้เราแบบนี้เลย เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเช็คกันได้เลยนะคะ ต่อมาเราก็จะไปที่ประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ และเมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา และตรงนี้ก็จะเป็นแถบสถานะของเรานะคะ ระบบก็กำลังรอดำเนินการอยู่นั่นเองนะคะ และสิทธิพิเศษนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใช้บริการสะสมครบ500 บาทขึ้นไป คุณก็จะปลดล็อกซีรีส์หนังจีนนะคะ ดูได้ทุกเรื่องเลย ฟรีไม่ต้องเสียเงินเพิ่มนะคะ แค่ใช้บริการตามเงื่อนไขก็รับสิทธิ์ดูได้ไม่จำกัดเลย เอาใจใส่ดูซีรีส์กันสุดๆไปเลยค่ะ และนอกจากนี้นะคะ เขาก็ยังมีระบบแนะนำเพื่อนมาให้เราด้วยนะคะ แล้วก็จะไปที่แนะนำเพื่อนกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแชร์เว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ ก็ไปที่คัดลอกลิงก์ตรงนี้แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลย และหากว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจและคลิกเข้ามาที่ลิงก์ของเรานะคะ เราก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นถึง 5%กันเลย แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำที่ 100 บาทกันอีกด้วย และเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งช่องทาง ก็แค่แนะนำเพื่อนมาใช้เว็บไซต์ KM Social และทุกออเดอร์ของเพื่อนนะคะ คุณก็จะได้ค่าคอมมิชชั่นเพิ่มทันที ยิ่งแชร์ยิ่งได้คนใช้เยอะคุณก็มีรายได้เพิ่มไปด้วยนะคะ และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีปัญหาสงสัยหรือว่าต้องการให้ช่วยจัดการ ก็ไม่ต้องห่วงเลยนะคะ เพราะมีทีมแอดมินนะคะพร้อมดูแลตลอดเวลาเลย ติดต่อได้ง่ายตลอด24 ชั่วโมงเลยนะคะ แล้วก็จะไปที่ติดต่อแอดมินกันเลยเนาะ แล้วเมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลยนะคะ และในส่วนของเลขออเดอร์นะคะ เราก็จะกลับไปที่ประวัติการสั่งซื้อนะคะ เพื่อนๆก็มาคัดลอกเลขออเดอร์กันจากตรงนี้ได้เลย เสร็จแล้วก็นำเลขออเดอร์ที่เราคัดลอกไว้นะคะ มาใส่ในช่องนี้กันได้เลยค่ะ และในส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันได้เลยนะคะ หรือเพื่อนๆคนไหนนะคะ จะแทรกเป็นไฟล์รูปภาพหรือแทรกเป็นสลิปนะคะ ก็ไปที่ Add Text File กันตรงนี้ได้เลยเนาะ เสร็จแล้วก็เลือกรูปภาพที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ไปที่ส่งตัวกันตรงนี้ได้เลย และหากมีเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแจ้งปัญหาผ่านทางไลน์ก็สามารถคลิกมาที่ไลน์กันตรงนี้ได้เลยนะคะ แล้วเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สแกน QR Code กันให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาให้กับแอดมินกันได้เลย ต่อมาเราก็จะกลับมาที่หน้า TikTok ของเรากันนะคะ ตอนนี้นะคะยอดผู้ติดตามของเราก็มีอยู่แค่ 66 คนนะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดผู้ติดตามของเราจะเพิ่มขึ้นบ้างหรือยัง เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็เพิ่มขึ้นมาเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจเว็บไซต์ดีๆแบบนี้นะคะ เราก็จะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถเข้าไปใช้งานผ่านลิงก์นี้กันได้เลย และในวันนี้นะคะ หากเราพูดผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ